วันนี้มีคดีฆ่าพระเนี่ยสองรูปด้วยกันและเป็นพระนักพัฒนาคือรูปแรกเนี่ยเป็นเหตุการณ์ซึ่งเราเล่ากันตั้งแต่วันเสาร์
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนั้นก็คือเป็นฆ่าทุบหัวเดี๋ยวเราค่อยตามต่อแต่อันนี้มันมีคำถามเยอะแยะมากมายไปหมดพระรูปนี้ไปเจอว่าท่านเนี่ยเสียชีวิตในกองเพลิง
ค่ะ
แล้วตอนที่ไปเจอนะครับก็คือหลวงปู่พูนนะครับทิตะปุญโญอายุท่านเจ็ดสิบห้าปีคุณผู้ชมครับท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าเกษมสุข อยู่ที่บ้านท่าเสาตำบลเพชรละครอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์และที่น่าตกใจคืออย่างนี้ฮะร่างของหลวงปู่ท่านเนี่ยคุณผู้ชมฮะตอนที่ไปเจอเองเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเนื้อที่ตรงบริเวณโดยรอบเนี่ยนะฮะมันจะเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นพื้นที่ป่าเป็นไร่เนี่ยนะฮะลักษณะตอนที่ไปเจอหลวงปู่พูนคุณผู้ชมฮะลำตัวท่อนบนเนี่ยถูกเผาจนกระทั่งหมดเลยถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
ส่วนท่อนล่างหายไปฮะคดีฆาตเออผมยังไม่ฟันธงดีกว่า
อืม
คือเรื่องนี้ ตำรวจก็ตั้งธงเหมือนกันว่าคือกำลังสงสัยว่าอาจจะเป็นการฆาตกรรมหรือไม่เพราะว่าอะไรคุณผู้ชมฮะ
อืม ค่ะ
มันเป็นโอกาสยากมากที่อยู่หลวงปู่ท่านจะมานอนตายแล้วเผาตัวเองแล้วตอนที่เจอสภาพที่เห็นเนี่ยนะฮะเห็นบอกกระดูกก็ไปหมดแล้ว
ค่ะ
ก็แสดงว่ามันต้องใช้ระยะเวลาในการเผาพอสมควรแล้วหลวงปู่ท่านเป็นพระปฏิบัติดีท่านเคร่งพระวินัยนะครับก่อนหน้านี้มีข้อมูลว่าประมาณสามปีที่ผ่านมาเคยมีพระลูกวัดมาพักอาศัยและปฏิบัติตนไม่ดีหลวงปู่จึงสั่งสอนก็เลยกำลังสงสัยว่าไอ้ลูกศิษย์คนในอดีตเนี่ยซึ่งติดยาด้วยเป็นไปได้ไหมย้อนกลับมาฆาตกรรมหลวงปู่คุณผู้ชมครับวันนี้ มันมีข้อมูลเนี่ยนะฮะก็คือว่า ทางทีมข่าวของเราเองเนี่ย ได้ลงไปติดตามเหตุการณ์นี้แล้วเราไปพบว่าวันนี้เองเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เห็นบอกว่าเขาไปเจอชิ้นเนื้อเพิ่มเติม
ค่ะ
ใช่ไหมเมย์
ใช่ค่ะ วันนี้พอถอนะคะ ได้มีการไปเจอชิ้นส่วนคล้ายมนุษย์ ต้องสงสัยใกล้กับวัดหลวงปู่พูนค่ะ ทางพอถอเขาเลยมีการเข้าไปเก็บรายละเอียดค่ะ
นี่ ขอดูภาพตอนพอถอนลงหน่อยฮะนี่เป็นหลักฐานใหม่นะเพราะเมื่อกี้เนี่ยที่บอกว่าท่อนล่างของท่านเนี่ยแหลกหายไปหมดเลยก็กำลังสงสัยว่าจริงๆมันโดนเผาจนกระทั่งกระดูกมันหายไปหรือจริงๆเนี่ยท่อนล่างของหลวงปู่หายไปไหน
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ล่าสุดห่างจากวัดเกษมสุขป่าเกษมสุขออกไปร้อยเมตรเจ้าหน้าที่พิสูจน์นะครับหลักฐานวันนี้น้องมนต์นฤพลเนี่ยไปบังเอิญเจอพอดีเลยเห็นบอกว่าตอนที่ลงไปสำรวจเนี่ยนะครับตรงบ่อขยะข้างวัดไปเจอชิ้นเนื้อแล้วก็กระดูกบางส่วนด้วยครับคุณผู้ชมฮะ
อืม
โดยเบื้องต้นตอนที่ไปเจอเนี่ย มันจะมีภาพยางด้วยนะ
อืม
เดี๋ยวขออนุญาตได้ภาพไหมเอ่ยภาพใหม่นะฮะ ที่มนต์นฤพลนี่ฮะ คุณผู้ชมดูนะฮะอันนี้หลักฐานล่าสุดเลยแสดงว่ามันเริ่มส่อเข้าไปในแนวเรื่องของการฆาตกรรม พอถอลงไปเจอเนี่ยเป็นชิ้นเนื้อ ซึ่งเดี๋ยวเขาจะเอาไปตรวจสอบก่อนว่าใช่ชิ้นเนื้อของมนุษย์ไหมแต่จากการตรวจคล้ายกับชิ้นเนื้อของมนุษย์การทำงานของชุดสืบได้มีการสอบถามชาวบ้านว่าใกล้กับวัดมีกองขยะหรือไม่จนชาวบ้านบอกว่ามีกองขยะซึ่งอยู่ห่างจากวัดไปประมาณหนึ่งร้อยเมตรตำรวจชุดสืบจึงไปพบว่ามีชิ้นส่วนคล้ายกับชิ้นส่วนมนุษย์เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบแต่ยังไม่ยืนยันนะฮะว่าใช่ครึ่งท่อนของหลวงปู่ที่ได้มีการสาบสูญไปหรือไม่นอกจากนี้จากการสังเกตของพอถอยังพบขดลวดคล้ายกับขดลวดเขาเรียกว่าด้านในของยางรถยนต์
ใช่
ซึ่งตำรวจเชื่อว่ามีความเป็นไปได้ว่าน่าจะนำยางมาเผาตรงนี้กับชิ้นเนื้อหรือไม่
เนี่ยค่ะ อืม
นี่ฮะ โอ้โห นี่ถ้าหลวงปู่โดนฆาตกรรมนี่ถือว่าโหดมากเลยนะฮะ แล้วประเด็นคืออย่างนี้เมื่อวานเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันมีข่าวว่ามันเหมือนกับลักษณะน่าจะโดนปาดคอหรือเปล่าซึ่งวันนี้ทางผู้การจังหวัดเนี่ยท่านยังไม่ยืนยันว่าเป็นการปาดคอแต่ก็แนวโน้มเนี่ยจะสอบไปเรื่องของการฆาตกรรม
ค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้ตอนที่ไปเจอเขาเรียกอะไรนะพวกขดลวดยางรถยนต์มันก็เลยทำให้ตำรวจเนี่ยกำลังสงสัยว่าเอ๊ะแล้วปมจริงๆก่อนหน้านี้หลวงปู่ท่านขัดแย้งกับใครคือถ้าเราย้อนภาพกลับไปเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะจากจุดเนี่ยกุฏิที่หลวงปู่ท่านอยู่เนี่ยวัดป่าเกษมสุขท่านจะอยู่รูปเดียวแล้วตอนแรกเลยเมื่อวานเนี่ยตอนที่เจอศพท่านเผาเนี่ยก็คือห่างจากวัดประมาณร้อยเมตร
ค่ะ ค่ะ
แล้ววันนี้ก็ห่างออกไปอีกนิดเดียวก็เจอยางรถยนต์แล้วก็เจอชิ้นส่วนเนื้อมนุษย์ คุณผู้ชมครับ เราเองเนี่ยได้มีโอกาสไปได้ภาพมานะฮะเป็นกล้องวงจรปิดตรงบริเวณปากซอยเข้าวัดของหลวงปู่พูน
อืม
คุณผู้ชม ต้องบอกก่อนว่านี่คือนาทีก่อนหลวงปู่ท่านจะมรณภาพ
ค่ะ
จะมีใครอยู่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่บ้างอยากให้ดูวงจรปิดหน่อยเป็นยังไงครับเมย์
หนึ่งวันก่อนที่หลวงปู่จะมรณภาพค่ะ กิจวัตรประจำวันของหลวงปู่ก็คือจะต้องไปบิณฑบาตนะคะ ในจุดห่างจากวัดประมาณ สอง กิโลเมตร แล้วคนที่เป็นคนขี่รถสำล้อสีเขียวคันนี้พาหลวงปู่มาบิณฑบาตเป็นประจำก็คือผู้ใหญ่บ้านหมู่สามคือคุณอุเทนนั่นเองนะคะ ก็จะเห็นว่าเนี่ยรถสำล้อคันนี้ค่ะ
นี่ เห็นคุณอุเทนไหม
เอ่อก็จะเห็นเหมือนที่ปลายขาค่ะ ก็คือเดินอยู่บริเวณนั้นเนี่ยนะคะ
นี่
เนี่ยค่ะ
นี่คือภาพสุดท้ายก่อนหลวงปู่จะมรณภาพในกองเพลิงนะฮะ
ใช่ค่ะ
คือหลวงปู่ท่านจะมาบิณฑบาตในบ้านเรืองสำราญหมู่สิบสองตำบลเพชรละครห่างจากวัดของหลวงปู่ประมาณสี่กิโลโดยวันนี้ทีมข่าวเราไปได้หลักฐานมาก็คือว่าจุดที่หลวงปู่ท่านจะหยุดให้ใส่บาตรเนี่ยมีสองจุดจุดแรกก็คือตรงบริเวณทางเข้าหมู่บ้านเรืองสำราญส่วนภาพอีกมุมหนึ่งเนี่ยจะคือจุดที่โยมเนี่ยใส่บาตรหลวงปู่เป็นจุดที่สองแล้วหลวงปู่ท่านจะให้พรเดี๋ยวลองดูนะอันนี้ใช่ไหม
ใช่ ค่ะ ค่ะอันนี้
ที่หลวงปู่
ใช่ หลวงปู่ก็จะนั่งอยู่ท้ายรถสำล้อเนี่ยนะคะ
มันจะมีวงจรปิดด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ที่หลวงปู่จุดที่สองฮะที่ที่จอดรถแล้วให้พร
ก็จะเป็นอ่า
ประเด็นก็คือเท่ากับว่าวันนี้ถ้าเรายึดคนที่จะอยู่กับหลวงปู่คือคุณอุเทนอ่ะจำตรงนี้ไว้ก่อนนะฮะอุเทนจะอยู่กับหลวงปู่ล่าสุดเราก็ไปเจอข้อมูลมาอีกว่าก่อนหน้านี้คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่าหลานหลวงปู่พูน
อุเทนใช่ค่ะ
คุณดวงพรเปิดใจกับเรานะครับ คุณดวงพรเล่าข้อมูลอันหนึ่งให้ทางช่องแปดฟังบอกว่าผู้ใหญ่บ้านก็คือคุณอุเทนจะมารับหลวงปู่เป็นประจำและเป็นคนแรกที่พบว่าหลวงปู่หายตัวไปถามว่าแล้วยังไงเหรอดวงพรบอกว่าหลานของผู้ใหญ่อุเทนเคยยืมเงินหลวงปู่ไปสามล้านสามนะฮะ หลานของผู้ใหญ่อุเทนชื่อว่าในตีครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็ไม่ทราบว่าในตีเองเนี่ย คือ หมายความว่าตอนนี้ในตีอยู่ไหนถูกไหม
ใช่
นี่ ขออนุญาตเพลวงจรปิดก่อนก็ได้นะฮะเพราะต้องบอกก่อนว่าก่อนจะเจอศพหลวงปู่นั่นก็หมายความว่าคุณอุเทนอยู่ด้วยแต่เราไม่ได้บอกคุณอุเทนเกี่ยวนะ
อืม ค่ะ
แต่วันนี้ญาติหลวงปู่กำลังบอกว่าหลานของคุณอุเทนเนี่ย
ลูก
เกี่ยวข้องกับเงินเอาขออภัยชื่ออะไรนะ
อ่า ในตีลูกชายของคุณอุเทนค่ะ
ไปเกี่ยวข้องกับการยืมเงินสามล้าน
ใช่
แล้วเราก็เลยถามบอกว่า คุณดวงพรและหลวงปู่ทำไมท่านมีเงินเยอะแยะขนาดนี้คุณดวงพรบอกว่าเป็นเงินมรดกพ่อแม่ที่ให้แกเอาไว้ก่อนที่จะบวชพระคุณผู้ชมหลวงปู่ท่านบวชมาสี่สิบสองปีแล้วนะครับที่สำคัญหลวงปู่พูนเนี่ยเห็นบอกว่าคือจริงท่านเคยไปอยู่ต่างประเทศด้วยใช่ไหม
อืม ค่ะ เห็นบอก
และท่านกลับมา
ใช่ กลับมาก็จะมีเงินจำนวนมากที่เก็บเอาไว้เนี่ยนะคะ แล้วก็ด้วยความที่หลวงปู่พูนแกเป็นคนที่เป็นพระที่มีนิสัยเมตตาชาวบ้านเดือดร้อนเนี่ย
อืม
ก็มาหยิบยืมเงินจากหลวงปู่เป็นประจำค่ะ
ให้หมดเลย เราก็ถาม ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมครับมันจะมีข้อมูลอีกอันหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
นอกจากวันนี้เจอยางรถยนต์หลานเนี่ยให้ข้อมูลบอกว่าในกุฏิหลวงปู่เนี่ยมันไม่มีของหาย คือมันก็เลยมีคำถามว่าถ้าไม่มีของหายเนี่ย และหลวงปู่จะเดินไปเผาตัวเองเนี่ยมันเป็นไปได้ยังไงถูกไหมซึ่งหลานก็ไม่เชื่อว่าหลวงปู่จะเผาตัวเองนะฮะแต่คุณดวงพรเปิดใจนอกจากปมที่หนึ่งเรื่องยืมเงินสามล้านสามปมที่สองแถวนี้มีพวกเสพยา
อืม ค่ะ
แล้วเคยมีคนมาหาหลวงปู่เพื่อขอเงิน หลวงปู่บอกอ้าวถ้าเองจะเอาไปเสพยาหลวงปู่ท่านไม่ให้
อืม
เป็นไปได้ไหมว่าโกรธเพราะบางทีหลวงปู่รำคาญนะฮะเพราะพวกขี้ยาเนี่ยหลวงปู่ท่านอยู่คนเดียว เป็นไปได้ไหมว่าหลวงปู่ไล่แล้วก็เลยเกิดเรื่องหลวงปู่โดนเผาทั้งเป็นลองฟังเสียงคุณดวงพรหลานเปิดใจกับเราช่องแปดหน่อยฮะ
รู้เนี่ยแกเป็นคนมารับส่งหลวงปู่ได้เนี่ยเป็นเพราะว่าลูกชายเขาเหรอ
เขามาเพราะว่าลูกชายเขายืมเงินเด๋เขาเลยเขาเลยคันอาสามาช่วยแต่ลูกชายเขาไม่มีเวลามาไปทำมาหากิน
ยืมยืมไปเท่าไหร่อ่ะพี่
แกบอกว่าสามล้านสาม
สามล้านสาม หืม ยืมนานยังครับ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ไม่รู้ค่ะไม่รู้เรื่องเลย
แต่แล้วหลังจากที่หลวงปู่เสียไปเนี่ยลูกชายเขาปรากฏตัวบ้างยังครับ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ไม่เห็นพี่ไม่ได้สังเกต เพราะพี่มัวแต่ช่วยเขาทำไอ้นู่น
แล้วเงินสามล้านนี่คือหลวงปู่แกแกมีอยู่ในบัญชีเหรอ
เงินพ่อแม่แกให้ตั้งแต่ก่อนยังไม่เสีย
โอ้เป็นมรดก
ค่ะเงินมรดก
ก่อนที่แกบวชนะ
ก่อนที่แกบวช
แกบอกเป็นพ่อแกมีเงินเยอะแล้วใจดีมาเลยให้เกิดเหตุอย่างเงี้ย
ค่ะ หนูหนูหนูก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเกิดเหตุนี่เหตุอะไรหรือว่าคนร้ายติดยามาขอสองร้อยสามร้อยแกด่าไปอย่างเงี้ยเขาก็เลยมาฆ่าหรือเปล่าแต่บางทีบางทีเหมือนจะเหมือนจะแบบมานี่บางทีแกก็ให้ไปผ่าไปไปซะมันจะได้ไม่มา
ก็มี
นี่แกขี้เกียจคุยอย่างเงี้ย
ก็มีแต่พอมารอบหลังเนี่ยแกเริ่มรู้สึกไม่ไหวแล้วก็ได้
อืมแกถึงทำกำแพงกั้นไงมันกั้นหนึ่งกั้นคนเข้ามาที่มาขอเงินแกแล้วก็กั้นสอง
โจรขโมย
อันเวลาเขาจะมาเผาป่าเนี่ยบางคนมาเอาไม่เอาผึ้ง
อ่า
แล้วไฟไง ทิ้งเอาไว้แล้วก็บางคนสูบบุหรี่โยนเข้าผ่านมาวัดมันเป็นทางไงไฟมันลุกมา เออบางคนเผาป่าทางนู้นมันข้ามมาอย่างเงี้ย
เรารู้ๆเนี่ยแกเป็นคนมารับส่ง
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ก็น่าสนใจนะฮะว่าหลวงปู่เนี่ยก่อนจะโดนเผาเนี่ยเคยมีปัญหากับพวกขี้ยาเพราะหลวงปู่เองท่านสร้างกำแพงกั้นเอาไว้เลยไม่ให้พวกขี้ยาเข้าวัดคือวันนี้คุณผู้ชมดูภาพจุดที่เกิดเหตุก่อนนะฮะผู้การเนี่ยลงไปในพื้นที่ภาพที่เมื่อกี้น้องมนเนี่ยเดินทางไปกับทางผู้การนี่ฮะมันมีมุมที่น่าสนใจก็คือเขาไปเจอเขาเรียกนะเขม่าใช่ไหมอยู่ในหลอดลม
ค่ะ อืม ค่ะ เขม่าวควันไฟคือเหมือนกับผู้การเนี่ยก็เล่าให้ทางด้านน้องมนนฤพลของเราฟังว่าเบื้องต้นเนี่ยนะคือผลที่ออกมาน่าจะเจอเขม่าวควันไฟในหลอดลมและปอดซึ่งหลวงปู่น่าจะเสียชีวิตในกลองเพลิงค่ะแต่ว่าณตอนนี้เป็นแค่ผลชันสูตรเบื้องต้น
หมายความว่าคือยังไม่ตาย
คือ
ใช่ไหมแล้วมันสำลักควัน
สำลักควันเข้าไปแต่ว่าจะต้องเอาหลักฐานอื่นมาประกอบไม่ว่าจะเป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุหรือว่าเทคโนโลยีทั้งหมด
โอ้ยตาย อืม
แต่จุดที่น่าสนใจคือตอนนี้ยังไม่เจอรอยบาดแผลจากมีดหรือว่าร่องรอยการต่อสู้และถูกทำร้ายที่สำคัญไม่มีคราบน้ำมันที่สันนิษฐานว่าจะใช้เป็นเชื้อเพลิงในการจุดเผา
เอ้า เดี๋ยวก่อนนะไม่มีน้ำมันแล้วเผาไงอ่ะ
อืม
มันเผาไงเผาด้วยฟืนหรือไม่
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยดูนะฮะเพราะล่าสุดเนี่ยมันมีปมก็คือเหตุการณ์นี้ที่น่าสนใจคือที่ลูกหลานเนี่ยเขาคาใจเรื่องนี้แล้วผู้การท่านลงตรงไปดูเองเนี่ยเพราะท่านบอกว่าหลวงปู่เพลินหลวงปู่พูนเนี่ยท่านเดินไม่ไหวและท่านแก่มากแล้วประกอบกับน้ำหนักตัวท่านเยอะเป็นไปไม่ได้ที่ท่านจะเดินร้อยกว่าเมตรเนี่ยแล้วอยู่ๆด้วยความเคารพถ้าท่านจะไปฆ่าตัวตายในกองเพลิงไม่มีเหตุผลอะไรฮะเพราะก่อนหน้านี้ท่านช่วยเหลือสังคมมาเยอะแล้วมีอันหนึ่งก็คือเรื่องขี้ยา
ค่ะ อืม ใช่ ไปเอง ค่ะ อืม
กับอีกอันหนึ่งก็คือหลักฐานที่น้องมนได้มาวงจรปิดก็คือว่ามีข้อมูลว่าลูกของผู้ใหญ่บ้านเคยยืมเงินสามล้านสามเพื่อความเป็นธรรมกับทางฝั่งของผู้ใหญ่บ้านด้วยคุณผู้ชมฮะ วันนี้
ค่ะ
ทางทีมข่าวของเราหลังจากได้วงจรปิดมาเนี่ยนะฮะที่เห็นว่าคุณอุเทนเนี่ยอยู่กับผู้ใหญ่เราไปเจอตัวคุณอุเทนเลยเราก็ถามบอกผู้ใหญ่ ลูกผู้ใหญ่อะยืมหลวงปู่ไปสามล้านสามข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงปรากฏว่าผู้ใหญ่อุเทนนะครับยืนยันกับเราว่าเอาจริงวงจรปิดที่น้องมนได้มาเนี่ยที่เห็นผมขับรถเนี่ยใช่ผมเนี่ยอยู่กับหลวงปู่จริงๆแล้วส่วนตัวเองเนี่ยก็ต้องยอมรับเนี่ยนะครับว่า
อืม
เออตัวเองขับรถให้หลวงปู่พูนยอมรับกับทีมข่าวว่าจริงๆแล้วตัวเองไม่ได้รู้จักกับหลวงปู่พูนแต่รู้จักเพราะในตีลูกชายของผมซึ่งจริงๆแล้วเป็นลูกติดเมียปัจจุบันเนื่องจากว่าในปีนั้นสนิทกับหลวงปู่พูนก็ยังไม่รู้นิสัยใจคอใช่ไหมแต่เห็นหลวงปู่เนี่ยรักและเอ็นดูในตีเหมือนกับลูกหลานคำถามที่เราอยากรู้ว่าลูกของผู้ใหญ่เอาเงินไปจริงไหมผู้ใหญ่บอกว่าจริงๆเคยยืมไปตอนปีหกสี่ประมาณ หนึ่งแสน บาทและได้คืนไปแล้วแต่ก็ไม่รู้ว่ามีการค้างกันอยู่อีกหรือไม่ ขณะเดียวกันหลังจากเกิดเรื่องที่หลวงปู่หายตัวไปก่อนจะเป็นศพในกองเพลิงได้มีการ เออเขาเรียกบอกว่าไงนะตอนนั้นลูกเขาอยู่ไหน
คือจริงๆ คือตอนตอนนั้นน่ะลูกเขาไม่อยู่แต่ตัวเขาเนี่ยต้องมารับหลวงปู่ออกไปบิณฑบาตทุกวันไงคะหกโมงเช้าคุณอุเทนผู้ใหญ่อุเทนก็จะมารอหลวงปู่ตามปกติแต่มาถึงเอ๊ะก็จอดรถมารับแต่หลวงปู่ไม่มาสักทีค่ะก็เลยพยายามเดินหาจนกระทั่งประมาณหกโมงครึ่งญาติโยมก็มาช่วยกันตามหาแล้วก็ถึงเดินไปเดินมามีการเรียกออกคนออกมาช่วยหาจนกระทั่งพบ ศพเนี่ยแหละ
ล่าสุดผู้ใหญ่ยอมรับนะครับไม่รู้หนึ่งคือเรื่องเงินสามล้านผู้ใหญ่ไม่รู้แต่หนึ่งแสนคืนแล้วและผู้ใหญ่บอกกำลังกังวลผมกำลังจะกลายเป็นเป้า
อืม
ลองฟังเสียงผู้ใหญ่เปิดใจหน่อยฮะ
รู้ก็แสนหนึ่ง
แสน อ่า ที่ผู้ใหญ่รู้เป็นแสนเนาะ
อ่า
แล้วแล้วลูกชายของเอ่อผู้ใหญ่อะครับรู้จักกับ หลวงปู่ได้ไงอะครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
นานหรือยังที่ลูกชายยืมเงินหลวงปู่ไปเนี่ย
เอ้ยมันก็นานแล้วนะ
ประมาณ
มันช่วง ก็สามปี สามสี่ปีนี่แหละ
สามผู้ใหญ่ผมถามอีกทีนึงผู้ใหญ่ไม่รู้จริงๆหรอกว่าทำไมลูกชายผู้ใหญ่ถึงมายืมเงินหลวงปู่ได้
ก็แบบ รักชอบกัน ก็หลวงปู่นี่ แก รักเหมือนหลานเหมือนลูกเหมือนหลาน
น้อยให้คืนบ้างไหม
คืน
คืนไปเท่าไหร่ละ
ก็ เงินแสนนี่คืนหมดแล้วมั้ง ผมก็ ไม่ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ตอนนี้ยังมีค้างอะไรอีกไหม
ไม่รู้เหมือนกันว่ายังค้างอะไรอีกหรือเปล่ายังไม่รู้นี่
แต่หลายคนมองประเด็นเรื่องนี้เนาะทีนี้ผู้ใหญ่มองว่ามันเป็นเรื่องอะไรได้บ้างอะที่หลวงปู่โดนฆ่าเสียชีวิตแบบนี้
นี่ก็
มืด
มืด ตอบไม่ถูกว่าประเด็นไหนยังไง
อืมอืมอยากให้ลูกชายเรามาเคลียร์ประเด็นเรื่องนี้ด้วย
เขามาแน่
คืออย่างนี้ฮะ
ค่ะ
วันนี้เราพยายามสอบถามผู้ใหญ่ ทั้งเรื่องที่ว่าลูกอยู่ไหน
อืม
ประเด็นคือผู้ใหญ่บอกว่าไม่รู้สถานที่ป่ะที่ลูกอยู่
ค่ะ คือเหมือนลูกไม่ได้อยู่ในพื้นที่อยู่ต่างจังหวัดอ่าอยู่อุดร
อุดร เห็นบอกว่าอยู่อุดรแต่ไม่รู้ว่าพื้นที่ตรงไหนแต่พอถามว่าขอติดต่อลูกได้ไหมผู้ใหญ่ก็ยังให้ข้อมูลไม่ได้
ค่ะ ใช่
คุณผู้ชมครับแต่หลานหลวงปู่ยืนยันว่าหลวงปู่ให้ไปสามล้านสามกับลูกของผู้ใหญ่อุเทน
อืม ค่ะ
ล่าสุดวันนี้มันไม่ได้จบเท่านี้ดิฮะคือปมเรื่องหลวงปู่ท่านเนี่ยมันมีน่าสนใจก็คือหนึ่ง เจอการเผา
อืม
สองเจอยางรถยนต์เจอปมยืมเงินเจอปมขี้ยาและล่าสุดปมที่ห้าคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ตำรวจไปล็อกตัวนะฮะ ซาเล้งมาสอบปากคำฮะคุณผู้ชมก็อาจจะงงอีกอันนี้เขาเรียกอะไรรถสามล้อป่ะในพื้นที่ของเพชรบูรณ์เนี่ยนะฮะ
ใช่ ค่ะ
ปรากฏว่าวันนี้น้องมนก็ดันไปเจอว่าเอ้าทำไมพอถอเนี่ยเขามีการไปคุมตัวคนขับรถซาเล้งเนี่ยนะฮะ ต้องบอกก่อนว่ารถซาเล้งเนี่ยเอ้ยไม่เรียกซาเล้งดิสามล้อ
รถสำล้อ
ผมไม่รู้เรียกรถอะไรนะเรียกสามล้อก็เนี่ยนะฮะตามที่ผู้สื่อข่าวบอกประเด็นก็คือตำรวจไปนำรถซาเล้งของผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าคุณอนันต์นะฮะ ปรากฏคุณอนันต์ก็เป็นหลานของหลวงปู่พูนฮะซึ่งเอามาจอดอยู่ตรงข้างกุฏิของหลวงปู่พูนเพื่อมาเปรียบเทียบเนี่ยนะฮะแล้วก็เก็บหลักฐาน เราก็เลยถามคุณอนันต์ว่าคุณอนันต์เกิดอะไรขึ้นคุณอนันต์ก็ยอมรับว่าผมงงอยู่ๆตำรวจ ไปตามผมมาจากบ้านแล้วก็ขอเอารถซาเล้งมาตรวจที่วัดแห่งนี้ ที่สำคัญตำรวจยึดโทรศัพท์มือถือผมไปด้วย โดยตัวเองยืนยันไปแล้วว่าตอนที่เกิดเหตุหลวงปู่ตอนที่เป็นศพเนี่ยนะฮะผมไม่ได้อยู่ที่วัดเลย ขณะเดียวกันเนี่ยคนที่ก่อเหตุฆ่าหลวงปู่ตัวเองเชื่อว่าต้องเป็นคนที่ใกล้ชิดเท่านั้นซึ่งคนที่ใกล้ชิดหลวงปู่มีไม่กี่คน ซึ่งถ้าถามว่าเป็นใครเจ้าตัวเองก็บอกว่าเบื้องต้นก็น่าจะรู้ๆกันดีอยู่แล้วว่าใครใกล้ชิดกับหลวงปู่
อืม
มันมีอันหนึ่งฮะ คุณผู้ชมครับเรื่องพระ ขอดูเรื่องพระเครื่องหน่อยกลายเป็นอีกปมหนึ่งขึ้นมาอีก
อืม
เปิดภาพพระเครื่องขึ้นมาหน่อยพระเครื่องที่กำลังจะให้ดูนี้มันเกี่ยวยังไงเม
อืม คือพระเครื่องที่ให้ดูเนี่ยบอกว่าเป็นพระเครื่องของหลวงปู่พูนนะคะที่มีมูลค่าสูงเพราะว่าเป็นพระซุ้มกอเนื้อผงใบลานมูลค่าเนี่ยองค์นี้สามล้านบาทและองค์นี้ในตีลูกชายของผู้ใหญ่อุเทนเนี่ยได้ซื้อจากหลวงปู่ไปในมูลค่าสามล้านบาทแต่ตอนหลังขัดสนเงินจึงมาขอคืนก็เลยกลายเป็นการยืมเงินสองล้านบาทไป
เดี๋ยวก่อนนะหมายความว่าไงนะ
คือตอนแรกซื้อไปสามล้านพอขัดสนก็เลยมายืมหลวงปู่สองล้าน
เออ
เคยซื้อองค์นี้จากหลวงปู่ไปสามล้านจ่ายเงินแล้วนะคะแต่พอขัดสนเรื่องเงินก็เลยหลวงปู่ผมขอยืมหน่อยสองล้าน
อืม ยืมอีก แล้วพระมาคืนไหม
ก็คือไม่ได้มาคืนอันนี้คือเป็นการยืมแล้วแต่เขาเขาก็จะเล่าว่าเหมือนมีเคยมีการซื้อขาเอ่อเช่าพระเช่าบูชาพระในราคาสูงกัน
อ๋อก็แสดงว่าหลวงปู่ขายให้
อ่าใช่ใช่ใช่ให้เช่าบูชาใช่ค่ะ
ใช่ไหม ขายให้สามล้าน ซึ่งอันนี้มันจะตรงข้ามกับหลานหลานบอกว่าตัวลูกผู้ใหญ่บ้านมายืมสามล้านสาม
ใช่ค่ะ
แต่กลายเป็นว่าคนนี้ที่ตำรวจเขาไปตรวจ
อืม
รถสามล้อปรากฏว่าเขาบอกว่าทางฝั่งลูกผู้ใหญ่เคยมาซื้อพระ
ใช่
แต่ก็ยืมเงินของหลวงปู่ไปอีกสองล้าน
ใช่ ใช่
ไม่ตรงกันแล้วนะฮะข้อมูลแต่ละฝ่าย
อืม
แล้วเจ้าตัวเองก็งงเหมือนกันว่าทำไมมาเอารถซาเล้งผมไปตรวจ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้ทางฝั่งของคุณอนันต์เขาก็เลยชี้แจงนะครับว่าเหตุการณ์นี้เขาไม่ได้เกี่ยวข้อง
อืม
กับการตายของหลวงปู่ฟังเสียงคุณอานันต์หน่อยฮะหลานของหลวงปู่พูนครับ
ของที่บ้านอ่ะ
อ่าเอามาตรวจหมดเลย
ครับ
เขาแจ้งพี่ว่าไงฮะ
เขาบอกว่าเอามาตรวจพิสูจน์หลักฐานเฉย
ว่ามีอะไรเกี่ยวข้องกับ
ใช่
อืมอืม
แล้วผมก็อยู่บ้านกับพ่อกับแม่ผมทั้งคืนผมจะไป มันมันยังอะไรผมมาหาผมก็มาวัด
เออเออหมายถึงเขาสงสัยพี่อย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่เขาก็สันนิษฐานไปทั่วนะทีนี้ผมจะเอาพ่อมาแม่มามางานเพราะผมเป็นเจ้าภาพผมไม่ไม่มีเวลาพาเขามาเลยเขานอนยอผมอยู่
นี่เหรอ
ไม่ใช่เขาก็สันนิษฐานไปทั่วนะทีนี้ผมจะเอาพ่อมาแม่มามางานเพราะผมเป็นเจ้าภาพผมไม่ไม่มีเวลาพาเขามาเลยเขานอนยอผมอยู่
แต่ตำรวจขอเอามาตรวจก่อน
เอาโทรศัพท์ผมไปด้วยผมไม่มีติดต่อเขาโอนเงินมาให้ยัง
เออเออ
แล้วคนที่จะเดินงานต่อคือพ่อกับแม่ผมเป็นเจ้าภาพ
เออใช่ไหม
อืมผมเลยติดต่อพ่อกับแม่ไม่ได้ว่าเขาโอนเงินมาให้ยังเขาจะเอามาใช้จ่ายในงาน
ในงานที่จะจัดงานศพนี้
ใช่ พ่อพ่อผมเป็นคนดูแลกับแม่ดูแลหลวงพ่อต้องเป็นคนใกล้ชิดครับ
เออมีใครใกล้ชิดแกกี่คน
เพราะมัน ก็มี ผู้ใหญ่แต่ผมไม่ได้มานานแล้วตั้งแต่
ผู้ใหญ่หมายถึงคนที่รับส่งแกนะ
ผู้ใหญ่นี่มาประจำ
ผู้ใหญ่อุเทน
เขาชื่อแต่ชื่อเล่นสีแต่อุเทนเพิ่งเพิ่งรู้เมื่อวานว่าเขาชื่ออุเทนชื่อจริงเขา
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
อันนี้ มันเป็นเงินซื้อขายพระนะแต่ที่รู้มาแต่ก่อนหน้านั้นมีเงินอะไรอีกไม่รู้นะ
ซื้อใครซื้อขายพระ
มันแค่คำพูดเฉยๆเขาคุยกันบนศาลา
เออถามว่ารถซาเล้งที่มีการขนมาให้ตำรวจพอถอตรวจเปิดภาพรถซาเล้งหน่อยฮะของทางด้านของคุณ
คุณเอ่อ
ชื่ออะไรนะหลาน
หลานคุณอนันต์ไหมคะ
เออคุณอนันต์เนี่ยแหละฮะ
คุณอนันต์
คุณผู้ชมฮะคืออย่างนี้หลวงปู่ท่านเดินไม่ไหวเพราะฉะนั้นรถทุกคันจะต้องถูกเรียกตรวจหมด
ค่ะ
คือถ้าหลวงปู่ท่านโดนฆาตกรรมเนี่ยจะต้องขนศพหลวงปู่ไป
อืม
แล้วเขาดูหมดเลยทั้งมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมแล้วก็ไอ้รถเนี่ยซาเล้งพ่วงข้างอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะตำรวจพอถอวันนี้ก็เลยเข้ามาเก็บหลักฐานทั้งหมด นี่ฮะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นว่าอันไหนที่ไปเกี่ยวข้องกับการตายเพราะกุฏิหลวงปู่เนี่ยจะอยู่ห่างจากจุดเผาเนี่ยประมาณร้อยเมตรซึ่งลูกหลานบอกว่าหลวงปู่เดินเองไม่ได้
อืม
วันนี้มันมีภาพในกุฏิหลวงปู่เดี๋ยวลองดูสักนิดหนึ่งเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าหลังจากเกิดเรื่องแล้วเนี่ยคือถ้าหลวงปู่ท่านถูกฆาตกรรมนี่คือโหดร้ายมากๆชุดสืบหนองไผ่กับชุดสืบของเพชรบูรณ์แล้วก็ผู้การเนี่ยก็เลยลงไปตรวจสอบภาพในกุฏิหลวงปู่ฮะ
ค่ะ
โดยข้อมูลเนี่ยคือตำรวจก็ไปเก็บร่องรอยหมด แล้วก็พบว่ากุฏิก็ไม่มีการรื้อค้นอีกมันก็เลยมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าหลวงปู่โดนฆ่าจริงๆเนี่ย
อืม
ต้องมีคนพาหลวงปู่ออกไปข้างนอกใช่ไหม
ค่ะ
อย่างที่เมื่อกี้หลานชายบอกว่าคนสนิทนั่นแหละถ้าจะฆ่า
อืม
เพราะหลวงปู่ท่านไม่ออกไปหาใครยกเว้นไอ้พวกขี้ยามาท่านก็สร้างกำแพงปิดวัดเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับวันนี้ทางฝั่งมัคคทายกก็คือคุณสวัยสายแก้วก็บอกกับเราเนี่ยนะครับว่าตัวเองเนี่ยทำความสะอาดภายในวัดปัดกวาดบริเวณรอบศาลาพระท่านอาศัยอยู่เพียงรูปเดียวบางครั้งก็จะมีวัดอื่นนานๆทีเนี่ยนะฮะจะมาพักอาศัยด้วยและที่สำคัญก็คือหลวงปู่เนี่ยไม่ชอบเรื่องของการรดน้ำมนต์แต่ทำน้ำมนต์เอาไว้ให้ชาวบ้านมาเนี่ยเอาตักเอาไปอาบเนี่ยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ตัวท่านเองเนี่ย เห็นบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเคยมีปัญหาใช่ไหม
ค่ะ
กับพระรูปหนึ่ง
อืม
ซึ่งพระรูปนี้ก็มีปัญหาเรื่องเสพยา
ค่ะ
มันมีเด็กเข้ามาในวัดเข้าใจว่าน่าจะมาส่งยงส่งยาหลวงปู่ก็เลยไม่ให้พระรูปนี้อยู่
อืม
แต่เรื่องนั้นคือสองปีแล้ว
ใช่
สองปีแล้ว อ่ะข้อมูลตอนนี้เรื่องการตายหลวงปู่ยังเป็นปริศนาอยู่นะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นขณะที่วันนี้คุณผู้ชมครับเมื่อเขาไปเจอเหมือนกับลวดยางรถยนต์ก็เลยเกิดคำถามว่าเอ๊ะตอนที่ไปตรวจสอบวันนี้ไม่เจอคราบน้ำมันถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ
แต่เผาเนี่ยจะเผายังไงหลวงปู่ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยทางชาวบ้านซึ่งเคยทำพิธีเผาศพกลางแจ้งคุณบุญจันทร์คุณบุญจันทร์บอกกับเราเนี่ยนะครับบอกว่าคือก่อนหน้านี้ในหมู่บ้านเขาจะมีการเผาศพกลางแจ้งโดยตัวเองเนี่ยจะเป็นคนเผาศพแต่ภายหลังจากมีเมนเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเขาก็ไม่ได้ทำแล้วทีมงานเปิดภาพตอนพอถอเจอพวกยางเส้นอะไรขึ้นมาด้วยฮะ
ค่ะ
แล้ววันนี้ก็เลยถามคนที่เคยเผาศพถามว่าถ้าสมมุติจะเผาจริงๆเนี่ยมันจะต้องทำยังไงบ้างเพราะหลวงปู่เนี่ยเจอกลางแจ้งเขาเล่าว่ายังไงเมย์
อืม คือทางด้านของเอ่อคุณบุญจันทร์เนี่ยนะคะ ก็ได้มีการเล่าเรื่องนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ ซึ่งซึ่งคนเผาบอกว่าต้องใช้ฟืนขนาดใหญ่ถึง ยี่สิบ ท่อนถึงจะเผาไหม้หมดในครึ่งชั่วโมงเนี่ยนะคะ ซึ่งตามประสบการณ์ของคุณบุญจันทร์เนี่ยแกบอกว่าสมัยก่อนถ้าจะเผาศพคนหนึ่งคนเนี่ยต้องมีผืนเอ่อต้องมีผืนที่มีขนาดใหญ่และยาวกว่าร่าง มีฟืนที่ใหญ่และยาวกว่าร่างของคนที่จะเผาเนี่ยยี่สิบท่อน แต่จะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง ส่วนร่างหลวงปู่พูนนะคะ ในฐานะที่เคยเผาศพกลางแจ้งไม่เชื่อว่าแค่เศษใบไม้กิ่งไม้ที่หล่นอยู่จะเป็นเชื้อเพลิงได้ค่ะ แล้วก็ไม่เชื่อว่าใช่ เพราะว่ามันเผาจนกระทั่งร่างของหลวงปู่พูนเนี่ยหายไปครึ่งหนึ่ง และมองว่าไม่เหมือนกับการเผาของคนในอดีต เพราะฉะนั้นไอ้แค่เศษซากใบไม้เนี่ยไม่น่าจะเผาร่างได้หมดขนาดนี้
ต้องใช้ท่อนฟืน
ใช่
และถ้าใช้ท่อนฟืนนี่หรือเปล่าเลยไม่ต้องมีน้ำมัน
ค่ะ
นี่ฮะเพราะตำรวจยังไม่เจอคราบน้ำมันใช่ไหม
ใช่ แต่จุดที่น่าสนใจก็คือว่าจุดที่หลวงปู่อยู่เนี่ยมันจะมีภาพโดรนมุมสูงที่วันนี้น้องมนนฤมลไปไปดูเหมือนกันเนี่ยคือตรงนี้เขาจะเป็นแนวป่าชุมชน แล้วก็จะมีแนวกันไฟใกล้ๆกับจุดที่พบร่างของหลวงปู่พูน ซึ่งคุณบุญจันทร์เนี่ยบอกว่ามักจะเกิดไฟป่าในช่วงฤดูนี้อยู่แล้ว หลวงปู่เป็นคนไม่ชอบให้มีไฟป่า แล้วก็หนึ่งวันก่อนที่จะเจอร่างหลวงปู่เนี่ยตัวเองก็ทราบข่าวว่าหลวงปู่แจ้งให้ไปดับไฟก็เลยไม่รู้ว่าท่านเดินไปดูหรือเปล่า
แต่ถ้าใช้ฟืนน่ะได้
ค่ะ
หลายสิบท่อนหน่อยก็คือเผาหมด
อืม
เผาไม่ได้หรอก
มันน้อยไปอย่างนี้
มันน้อยไป
เออถ้าจะเผาร่างแบบจริงจังต้องใช้ฟืนเลย
ต้องใช้ฟืน
หนึ่งศพใช้เวลาเท่าไหร่
ถ้าถ้าใช้ฟืนมันก็อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงนี่หมดหมดทั้งร่างเลยเหรอ
หมดทั้งร่าง
และใช้ฟืนเยอะไหมหนึ่ง
ก็ฟืนก็เยอะสิ
ประมาณหนึ่งกระสอบสองกระสอบได้
อู้ไม่ได้หรอกมันต้องเยอะกว่านั้น
ท่อนใหญ่ๆใช้ยี่สิบกว่าท่อน
เออฟืน เออประมาณนั้นแหละ
อ๋อแล้วแล้วแล้วถ้าในฐานะที่เราเคยคุกคีกับการเผาศพกลางแจ้งแบบที่สมัยโบราณนะพ่อใหญ่ยังไปเจอศพหลวงปู่นี้เป็นยังไง
คนละเรื่องกัน คนละเรื่องกัน แต่ตามที่ลักษณะการเจอเนี่ยมันคนละเรื่องกันแล้วเพราะว่าฟืนขนาดนี้จะเผาคนไหม้ทั้งเป็น
เออ เออ
ไหม้เกือบหมดใช้ไม่ได้แล้ว
อาจจะต้องใช้เวลานานมากไหมสมมติถ้าวิเคราะห์จากแค่ฟืนที่มีหมายถึงฟืนในพื้นที่กับใบไม้ที่เจอที่ศพหลวงปู่ครับ
คนละเรื่องไอ้ที่เป็นส่วนขาส่วนอันเนี้ย
อืม อืมอืม
เออไม่ต้องทดสอบอะไรหรอก
อืม
ทดสอบที่ว่าขาหมูหนึ่งขาเนี่ย
อืม
ใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะเผาหมดต้องคำนวณตรงนั้นก็ได้
อืม แต่คนหนึ่งคนใช้ฟืนประมาณยี่สิบท่อนเวลาครึ่งชั่วโมงหมด
เออ
อืม
ไม้ก็ขนาดขาเรานี่เลย
เออ
ไม่ใช่ว่าขนาดแขนได้ขนาดแขน
แต่ว่าตรงตรง
คุณผู้ชมครับเรากลับมาอีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะเดี๋ยวเรื่องนี้จะได้ติดตามต่อ